สวัสดีค่ะสำนักงานคลังจังหวัดชัยภูมิขอเสนอรายงานภาวะเศรษฐกิจการคลังจังหวัดชัยภูมิฉบับเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภาพรวมเศรษฐกิจของจังหวัดชัยภูมิพบว่ามีสัญญาณขยายตัวเมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันของปีก่อนเป็นผลจากเครื่องชี้ด้านการใช้จ่ายรวมขยายตัวร้อยละ สิบจุดหนึ่ง ขณะที่ด้านการผลิตรวมหดตัวร้อยละลบ สองจุดแปด ด้านการใช้จ่ายรวมพบว่ามีสัญญาณขยายตัวจากการใช้จ่ายภาครัฐขยายตัวร้อยละ สามสิบเจ็ดจุดสอง จากการเบิกจ่ายรายจ่ายประจำและรายจ่ายลงทุนเพิ่มขึ้นเนื่องจากพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีมีผลบังคับใช้ตั้งแต่ต้นปีทำให้ส่วนราชการสามารถก่อหนี้ผูกพันได้ ประกอบกับการลงทุนภาคเอกชนขยายตัวร้อยละ สิบสี่จุดสาม จากพื้นที่ได้รับอนุญาตก่อสร้างรวมปริมาณสินเชื่อเพื่อการลงทุน และจำนวนรถยนต์เพื่อการพาณิชย์จดทะเบียนใหม่เพิ่มขึ้น ขณะที่การบริโภคภาคเอกชนหดตัวร้อยละลบ สิบสองจุดหนึ่ง เป็นผลมาจากจำนวนรถยนต์นั่งส่วนบุคคลจดทะเบียนใหม่ ภาษีมูลค่าเพิ่มหมวดขายปลีกขายส่ง จำนวนรถจักรยานยนต์จดทะเบียนใหม่ และปริมาณการใช้ไฟฟ้าของครัวเรือนที่อยู่อาศัยลดลง สำหรับการผลิตรวมมีสัญญาณหดตัวสะท้อนจากภาคบริการหดตัวร้อยละลบ สี่จุดสอง จากยอดขายสินค้าทั้งปลีกและส่งลดลงเนื่องจากประชาชนระมัดระวังการจับจ่ายใช้สอย ขณะที่ภาคเกษตรกรรมขยายตัวร้อยละ สิบสองจุดหก จากปริมาณผลผลิตมันสำปะหลังโรงงานเพิ่มขึ้นเนื่องจากเกษตรกรเร่งเก็บเกี่ยวผลผลิตเพื่อเตรียมการเพาะปลูกครั้งใหม่ ประกอบกับภาคอุตสาหกรรมขยายตัวร้อยละ ศูนย์จุดสาม จากจำนวนทุนจดทะเบียนโรงงานคอนกรีตผสมเสร็จ และโรงงานตัดเย็บเสื้อผ้าสำเร็จรูปที่เพิ่มขึ้น รายได้เกษตรกรขยายตัวร้อยละ สองจุดเจ็ด เป็นผลมาจากปริมาณผลผลิตมันสำปะหลังโรงงานเพิ่มขึ้น ด้านการเงินพบว่าสภาพคล่องในระบบสถาบันการเงินโดยรวมขยายตัวซึ่งปริมาณเงินฝากรวมขยายตัวร้อยละ แปดจุดสี่ เนื่องจากสถานการณ์ความไม่สงบทั้งภายในและภายนอกประเทศ ทำให้ประชาชนระมัดระวังการใช้จ่ายและออมเงินไว้ใช้ในยามฉุกเฉิน สำหรับปริมาณสินเชื่อรวมขยายตัวร้อยละ สิบสามจุดหก ตามการปล่อยสินเชื่อธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ประเภทอาคารพาณิชย์ประกอบกับรัฐบาลยังมีมาตรการสินเชื่อกระตุ้นเศรษฐกิจของสถาบันการเงินรวมถึงสินเชื่อเพื่อช่วยเหลือและฟื้นฟูเกษตรกรอย่างต่อเนื่อง ด้านเสถียรภาพเศรษฐกิจพบว่าอัตราเงินเฟ้อทั่วไปอยู่ที่ร้อยละลบ ศูนย์จุดหนึ่ง จากการลดลงของราคาหมวดไม่ใช่อาหารและเครื่องดื่มได้แก่หมวดการบันเทิงการอ่านการศึกษาและการศาสนา สำหรับการจ้างงานเพิ่มขึ้นอยู่ที่ร้อยละ สี่จุดหนึ่ง จากการจ้างแรงงานในภาคเกษตรกรรม และการก่อสร้างในพื้นที่เพิ่มขึ้น ขอบคุณที่รับชมคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ